สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้พามาชมท่งไฮ่ท่งนาครับมื้อนี้ ช่วงนี้อากาศดีนะครับ ฝนตกครับ บ้านผมก็จั่งซี้ล่ะครับผม ท่งไฮ่ท่งนา ยามมื้อแลงบรรยากาศดีๆ ครับพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนาผมก็ ข้าวก็เขียวงามนะช่วงนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ข้าวงาม ไฮ่ท่งนา พี่น้องไปเบิ่ง มืดนะ มืดฝนเด้อครับเนี่ย ฝนสิมาอีกแล้วเด้อครับเนี่ย ข้าวได้ฝนมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เขียวงามครับผม อันนั้นก็คอกควายผมครับผม ไฮ่ท่งนาจั่งซี้ล่ะครับ หว่านแหน่ดำแหน่ครับ บางบ่อนบางช่วงครับผม บางบ่อนก็บ่ได้ดำครับ รถมันหล่มครับ ต้องดำเอาครับผม